ลดปัญหาการอุดตันและการสูบส่งของเหลวที่มีความหนืดสูงหรือมีชิ้นเนื้อไม่ให้สะดุดด้วย Flexible Impeller Pump ปั๊มยุโรปคุณภาพสูงสำหรับสูบส่งของเหลวจากทาง S Reich ครับ ปั๊มชนิดนี้จะใช้ใบพัดยางที่มีความยืดหยุ่น เป็นกลไกหลักในการสูบและส่งของเหลว รองรับของเหลวหลากหลายประเภท รวมถึงของเหลวที่มีความหนืดและมีชิ้นเนื้อเจือปน ซึ่งปั๊มจะทำงานด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนใบพัด ข้อดีคือทำให้การทำงานของปั๊มเป็นไปอย่างนุ่มนวล ลดแรงกระแทกขณะสูบส่งได้อย่างดีครับ จึงเหมาะสำหรับการสูบส่งของเหลวที่มีชิ้นเนื้อหรือความหนืดสูง ที่ต้องการความใส่ใจในกระบวนการเป็นพิเศษครับ ตัวปั๊มผลิตจาก Stainless Steel สามศูนย์สี่ แอล ผิวขัดมัน ที่มีความทนทานสูงต่อการกัดกร่อน ด้วยการออกแบบที่ง่าย กระทัดรัด และน้ำหนักเบา จึงทำให้ปั๊มบำรุงรักษาได้อย่างสะดวกครับ ไม่ว่าคุณจะใช้กับอุตสาหกรรมอาหารเครื่องดื่ม เช่น การสูบส่งน้ำผลไม้ที่มีเนื้อผลไม้ ซอสที่มีเครื่องเทศ หรือเครื่องดื่มที่มีฟอง เช่น โซดาและค็อกเทล Flexible Impeller Pump ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวครับ ถ้าคุณต้องการปั๊มที่ช่วยให้กระบวนการของคุณลื่นไหลไม่มีสะดุด Flexible Impeller Pump สามารถช่วยเหลือในอุตสาหกรรมของคุณได้อย่างแน่นอนครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อ S Reich ตามข้อความที่กำลังแสดงอยู่ในตอนนี้ได้เลยครับ S Reich เป็นตัวแทนจำหน่ายปั๊มยุโรปในประเทศไทยที่มีคุณภาพสูงและเชื่อถือได้ สำหรับวันนี้ S Reich ขอขอบคุณครับ